ครับ มื้อนี้ก็พาน้องเขียว น้องเขียวเหนียวซับ มาดูแลเขาหน่อยครับ เพื่อให้เขาอยู่กับเฮาไปดนๆ เสียเงินอีกแล้วครับ เสียเงินอีกแล้ว ครับ อยู่ที่อานุภาพการยางบ้านโคกครับ บริการทุกระดับประทับใจครับ วันนี้มีทำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองเครื่อง แล้วก็เช็คน้ำมันเกียร์ เช็คเฟืองท้ายครับ กับตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่ครับ สลับยางแล้วก็ตั้งศูนย์ถ่วงล้อใหม่ นะครับ อานุภาพการยางครับ แวะมาครับ โอ้ เดี๋ยวนะ